เอาล่ะ คลิปนี้ที่เรามาเต้นนั่นตรงนี้นะคะ วันนี้เราจะมา หาความลับ3ที่ให้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มหากันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปที่โรงพยาบาลนะคะ ความลับนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ อาจจะรู้แล้ว แต่ว่าบางคนก็อาจจะยังนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่โรงพยาบาลกันค่ะ นี่ค่ะเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วนะคะ แล้วก็จะเจอกับอันนี้เลยค่ะ ดูช่องอันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าจะเอาง่ายๆนะ ให้ทุกคนเนี่ยวิ่งมาข้างๆของโรงพยาบาลนะคะ ด้านของโรงพยาบาลแล้วก็ เราก็จะเห็นอัน เราก็จะเห็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ปีนขึ้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวหาวิธีปีนขึ้นก่อน
ที่ตรงนี้
นี่ค่ะไดมอนด์ก็มาด้วย แล้วเราก็จะเห็นช่องตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปเลย นี่ค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบที่รกร้างเนาะ เป็นแบบผ่าตัดรกร้างด้วย เงี้ยเนาะ เราก็จะหาไปเรื่อยๆนะคะ มามันจะมีอะไรอีกไหมนะคะ
อยากไป
ก็ไม่ค่อยจะรู้นะคะว่า ความลับมันมีอยู่ตรงไหนอะไรบ้างว่ะนะคะ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับความลับอันนี้เนาะ แต่ว่าเห็นว่ามันมีอีกอยู่นะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคนนะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยว นี่ไงมีอันนี้ด้วย นี่เข็มฉีดยา เอาไว้ทำอะไรไม่รู้
มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะ นี่
อะไร
เข็มฉีดยา
ยาฉีด
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ แล้วก็จะสำรวจตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ งั้นเราไปดูที่ที่2กันเลยนะคะ ถ้าขาดตรงไหนคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ไม่ค่อยรู้ ไปดูที่ที่3ค่ะ เอ้ย ที่ที่2ดิไปกัน ที่ที่2นะคะ ให้ทุกคนเนี่ย มาที่สถานี เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ สถานีดับเพลิง สถานีดับเพลิงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาความลับนี่ ให้เราแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะ แล้วมันก็จะเห็นปุ่มสีแดงนะคะ ปุ่มสีแดงตรงนี้ทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ย นะคะ เห็นว่าทุกคนเห็นปะทุกคนว่ามันยังเป็นสีแดงอยู่ ใช่ มันยังเป็นสีแดงอยู่ แล้วก็ต้องหาทำอะไรให้มันกลายเป็นสีเขียวนะทุกคน มันอาจจะไม่ละเอียดเนาะ เพราะไม่ จำไม่ได้ อันนี้คืออะไร อ๋อ ปิด โอเค นะคะ เดี๋ยวขอเอาเป็นนะคะ เดี๋ยว ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ใช่ไหม อันนี้ไม่รู้นะ เห็นเข้ามาหาความลับอยู่ที่นี่ เอาล่ะ ตรงนี้ก็คงไม่มีที่ลับหรอก เอ้ย แต่ จำผิดที่ <laughs> มาที่ซ่อมรถนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ขยับ ชึบ แล้วก็ปีนลงไปนะคะ แน่ งง นี่เป็น ที่ลับของโจรนะคะ นี่
ไม่เป็นไง
ว้าว
พี่ไข่มุกมันไปยังไง
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของเจ้านาย
พี่ไข่มุกมันไปยังไง
นี่สามารถนั่งได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูที่ลับที่3กันเลยค่ะทุกคน เอ้ย ที่4เนาะ ที่ลับที่4เลย เราขอปรับเป็น เดี๋ยว ถ้ามีที่ลับมากกว่า3 เดี๋ยวเราก็จะหาให้ดูนะคะ ไปต่อเลยค่ะ สถานที่ที่4นะคะ สำหรับใครที่ติดคุกอยู่เนาะ ก็จะมีทางออกก็คือเราได้ว่าเราจะไปสถานีตำรวจกันค่ะ สถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปสถานีตำรวจกันเลยดีกว่าค่ะ เพื่อที่จะไปหาความลับนะคะ หรือมันไม่ใช่ความลับนะ มันก็จะเป็นทางหนีเนาะ สำหรับใครที่ติดคุกอะนะ โอเค ให้เรามาที่สถานีตำรวจนะคะ ให้เรามาที่สถานีตำรวจ แล้วถ้าสมมติว่าเราเนี่ยติดคุก เข้าไป แล้วถ้าปกติเนี่ยเราสามารถหันกล้องมาตรงนี้แล้วก็เปิดแบบนี้ได้ แต่ว่าคราวนี้ถ้าใครอยากจะทำละครนะคะ ให้เราปีนมาตรงนี้ ชึบ แล้วก็ปีนขึ้น เราจะเห็นท่อตรงนี้เนาะ ท่อระบายอากาศหรือเปล่านั่นแหละ มันก็จะมืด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 มันมืดหน่อยนะคะนั่นไง ทางออกทุกคน นี่ค่ะ อันนี้คือทางออกนะ หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่ว่าเราจะมาบอกให้คนที่ยังไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเราไป ความลับ ที่ต่อไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ ให้ทุกคนนะขี่รถอะไรก็ได้นะคะ เพราะมันจะ ไกลนิดนึงเนาะที่ลับนี้ให้เรามาที่หลังโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวเราไปหลังโรงเรียนกันเนาะ ก็ขับไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงหลังโรงเรียน อันนี้ก็น่าจะมีคนรู้แล้ว แต่ว่าเราก็จะมาบอกให้กับคนที่ยังไม่รู้เนาะว่าความลับนี้ค่อนข้างที่จะ มีคนรู้น้อย
พี่ไข่มุก
ให้เราขับมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วให้เราขับขึ้นไปตรงนี้นะคะ ชึบ ทุกคนก็จะเห็นด้านบนนะคะ เห็นรั้วไหม แล้วก็ขับตามรั้วไปนะคะ
มาหาพี่ไข่มุก อย่าไปหาพี่ไข่มุกอย่าไปหาพี่ไข่มุก อย่าไปหาพี่ไข่มุก อย่าไปหา
นี่ค่ะมันก็จะเป็นที่เที่ยวลับเนาะ เราก็สามารถแบบขี่โดรนเราก็สามารถแบบขี่โดรนนะคะ มันคือ ที่ลับที่เที่ยวลับ ว้าวนี่ทุกคน ขี่โดรน ขี่โดรนนะคะทุกคน นี่ค่ะมันก็สามารถบินได้เนาะ ถ้าใครอยากจะมาบินนะคะ ก็สามารถมาบินได้เลยนี่ถ้ามันแตะพื้นแล้วก็จะแบบมันก็จะหายนะคะ เดี๋ยวก็ ความลับต่อไปเนี่ยเราก็จะมาบอก อีกนะคะ มันมีที่เยอะมากเลยความลับนะคะ แต่ว่า เราขอมาบอกแค่นี้ก่อนนะคะ ที่จริงมันมีเยอะมาก แต่ว่าเราขอมาบอกแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว ไปแล้วนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
มา หาพี่ไข่
บ๊ายบาย
มาหาพี่